วันนี้พากำนันมาดูที่นานะคะ <laughs> กำนันสิงห์บุรี <laughs> มาดูที่นา <laughs> อันนั้นคนงานค่ะ อันนั้นคนงาน <laughs> คนงานกำลังกรีดยางน้ำหนัก100 โล <laughs> โสดและหล่อและรวยมาก ใครสนใจมาเป็นน้องสะใภ้ได้นะคะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงบัว อันนี้อีกหนึ่งสระน้ำที่เรามีอยู่ เป็นเขาเรียกฝายเก่า ฝายเก่า อันนี้มีบัวมาดูบัว
บัวแดง
เผื่อจะทำอะไรได้บ้าง
ซูมให้เห็นบัวแดง
แต่มันน้อยอยู่เนาะ
เออ มันต้องเต็ม
นี่ค่ะบัวนี่บัว
แล้ว
แต่มันยังน้อยอยู่
เอา
เดี๋ยวมีเวลาจะมาปรับปรุงดูแล เผื่ออนาคตจะมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่ ใครมีใจก็ตามมานะจ๊ะ บรรยากาศสุดยอดจ้าบำบัดโรคได้นะ อันนี้กำนันค่ะ หน้าตาของกำนัน